จนทำให้กูเป็นกูมาจนถึงทุกวันนี้ไง
เป็นคนเฮี้ยไง มีดวงทำลายความรักชาวบ้านเขา
แล้วไง ความรักมันก็เปราะบางอยู่แล้วปะกูแค่เป็นตัวเร่งทำให้มันแตกหักเร็วก็เท่านั้นเอง
แล้วแต่มึงเลย กูขี้เกียจจะด่าละ อย่าเล่นไอ้บอส
ต่อไปมึงก็ไม่ต้องด่ากูแล้วคงไม่เจอกันอีกสักพักอะเพราะว่าแผลเนี้ยมันคือ coming of age สุดท้ายในชีวิตกู
มึงจะตายแล้วเหรอ
อ่ะตายห่าอะไรกูจะไปแต่งงานกับฉันเว้ย
ชั้นไหนของมึงอีกอะ
แฟนกูเจ้าของร้านเพชรไง
อ๋อ คนนั้นอะนะ โห เขาดีดีนะมึง ไม่เหมือนมึง ทั้งคบซ้อน ทั้งทำอาชีพชั่ว แถมมึงยังตอแหลเขามึงเป็นวิศวกรด้วย เกิดแต่งงานไปแล้วเขาจับได้ทำไงวะ ความแตกนะมึง
กูถึงจะเลิกอาชีพนี้ไง แล้วก็ไปขายเพชรแทน
กาตกถังข้าวสารว่างั้น เราจะเลิกไหม อันนี้ใส่ครบซ้อนเนี่ย
อืม ก็ว่าจะ แต่ไม่รู้จะทำได้เปล่าวะ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรปะ คนที่เกิดมาพร้อมดวงทำลายความรักอย่างกูเนี่ย ต้องรู้ดีที่สุดอยู่แล้วว่าต้องจัดการยังไงถึงจะรอด
กูจะคอยดูนะ ว่ามึงจะรอดไหม
ไม่ต้องรอดู เตรียมใส่ซองไว้เลยดีกว่า
จ้า อย่าให้ซองกูรอเกอร์แล้วกันล่ะ
เดี๋ยวบ่ายนี้มึงรู้เรื่องเลย
เออ ไป
ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย
ใช่ไหมใช่ไหม